สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็อยู่ในส่วนของการหาเงินออนไลน์นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการหาเงินด้วยการรับชมวิดีโอสั้นนะครับแล้วก็วิดีโอแบบว่าเป็นซีรีส์เนาะเป็นอ่าเป็น นิยายก็มีแล้วก็นิยายไม่ใช่วิดีโอนะคือนิยายก็คือสามารถดูนิยายได้แล้วก็สามารถที่จะดูวิดีโอสั้นด้วยนะครับผมนะนี่ก็คือเป็นในส่วนของวิดีโอที่ติดอันดับหนึ่งทุกคนนะก็วิดีโอนี้เลยคิดว่าหลายคนน่าจะเคยดูในส่วนของละครสั้นประมาณนี้ทุกคนนะเป็นละครของประเทศจีนนะครับผมก็ผมไม่สามารถเปิดให้กับท่านผู้ชมดูได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เนาะก็ท่านผู้ชมถ้าว่าใครที่อยาก ดูวิดีโอแล้วก็ดูละครสั้นแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะ ทำเงินได้หรือเป็นละครคุณธรรมอ่าแนวคุณธรรมทุกคนนะถ้าใครที่ดูใน Facebook อยู่ก็คือจะมี ช่องที่เป็นของคนไทยทำนะในส่วนของแนวคุณธรรมนั่นเองนะครับผมนะก็อันนี้ก็คือเป็นของจีนนะก็จากแอป FunDrama เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราดาวน์โหลดมาแล้วสมัครสมาชิกด้วยการใช้บัญชีของ Gmail นะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบนะด้วยบัญชีของ Gmail แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับมาที่เมนู ของฉันนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างมาที่คำว่าใส่รหัสเชิญนะครับเพื่อที่ว่าจะรับคะแนนไปอยู่ที่ สามหมื่น คะแนนนะครับซึ่งคะแนนตรงนี้สามารถที่จะสะสม นำไปสะสมแล้วก็แลกเป็นเงินได้นะครับผม ก็ถอนขั้นต่ำเพียงแค่สิบ บาทสูงสุดอยู่ที่ครั้งละสี่ร้อยบาทนะครับกดส่งไปนะครับก็จะได้ไป สามหมื่น แต้มนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดสี่สิบสาม สตางค์ด้วยกัน นะครับสำหรับการถอนเงินสิบ บาทนั้นใช้คะแนนเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่น คะแนน หนึ่งร้อย บาท สองล้านห้าแสน คะแนนแล้วก็สองร้อย บาท ห้าล้านคะแนนสี่ร้อย บาท สิบล้านคะแนนนะครับ การถอนเงินล่าสุดของผมนั้นวันที่ยี่สิบหกเดือนมีนาคมสองพันยี่สิบห้านะครับถอนไปสี่ร้อยบาทนะครับถอนเงินเงินเข้าจริงถอนเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับในส่วนของ PayPal นะครับก็สามารถถอนได้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทกับสองร้อยบาท แต่แนะนำเป็น TrueMoney Wallet จะดีกว่านะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศที่ดูคลิปนี้อยู่นะก็ถอน PayPal ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็การหารคะแนนของเรานั้น เราสามารถที่จะหาคะแนนที่หน้าแรกนะครับ ที่หน้าแรกก็คือจะเป็นการรับคะแนนฟรี อ่าก็ได้มาอยู่ที่ หกสิบหก เหรียญนะครับ ถ้าเราอยากได้คูณสองก็คือกดคำว่าชนะรางวัล ถ้าเราอยากได้แค่หกสิบหก ก็คือกดกากบาทนะครับ แล้วก็สามารถกดรับได้ต่อทุกคน อ่าอันนี้ก็ได้ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ อันนี้ก็ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ เรากดเหรียญที่มันลอยอยู่นะ สามารถกดได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนคะแนนของการอ่านนิยาย อาจจะมีนิยายด้วย อันนี้คือฝั่งนิยายสามารถที่จะเลือกหนังสือนิยายได้นะครับ นามปากกาวนาลักษ์ม้ามีปีกนะครับ มอนซีตา เขียวเหนียวซับ ฟ้าสายไอรดา นะครับ ธัญดา ธัญญา อ่า แล้วก็ดูได้นะครับ อันนี้คือการจัดอันดับนะครับ อ่า ก็คือในนี้คือเป็นในส่วนของ short video นะครับ ก็ติดอันดับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน หนึ่งร้อย ตอน อันนี้ก็เหมือนกันเลย หนึ่งร้อย ตอนเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราดู จนจบนะ แน่นอนคือจะได้รับรายได้ แต่ว่ารายได้มันก็จำกัดรายวันในส่วนของการดูวิดีโอ นะครับ มาดูตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะเล่าในส่วนของ รายได้ที่เขาจำกัดรายวันของการดูวิดีโอนะครับ ก่อนอื่นเลย ข้างบนนี้ที่เป็น ห้าร้อย คะแนนสามารถที่จะกดรับได้ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอคุณก็รับไปเลย ห้าร้อย เหรียญ ต่อมาเช็คอินวันละ หนึ่ง วัน หนึ่ง วัน หนึ่ง วัน ถ้าคุณเช็คอินติดต่อกัน เจ็ด วัน รับไปเลยทั้งหมดนะครับ รวมกันตรงนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน ต่อมาข้างล่างคือเป็นกิจกรรมที่เขาจัดอยู่ตอนนี้นะ ก็กิจกรรมนี้เงินรางวัลรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคะแนน นะครับ อ่า นี่คือเป็นในส่วนของการดูวิดีโอที่ผมจะบอกเมื่อกี้ว่า ถ้าเราดูวิดีโอถึงแม้ดู หนึ่งร้อย ตอน แต่เขาจำกัดเพียงแค่ อ่า ทั้งหมดนะ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนเองนะ แล้วก็คะแนนพิเศษอีก ห้าพัน คะแนนนะครับ รวมเป็นทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนนเองที่เขาจำกัดให้เป็นรายวันนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นในส่วนของ offer จากค่ายของ AdJoy เป็นงานสมัครสมาชิก แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำภารกิจตามเงื่อนไข ถ้าทำผ่านก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามา แล้วก็สุดท้ายคือการเชิญเพื่อนหรือการทำ referral นะครับ ก็มาที่คำว่าคำเชิญนะครับ ตรงนี้กิจกรรมนะครับจะหมดเขตวันที่อีกสองวันนะ อีกสองวันก็คือวันที่สิบสาม อีกสองวันนะครับ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ก็รางวัลตอนนี้ที่ผมอยู่ตอนนี้อยู่ในอันดับที่สี่ จะได้รางวัลประมาณ สิบสอง ล้านคะแนนด้วยกัน นะครับ ตรงนี้ที่เป็นหีบสมบัติสามารถกดรับรางวัลได้นะ อันนี้ได้มาอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญด้วยกันนะ กดตกลงไปเลยนะครับ ส่วนการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็คือแค่กดส่งคำเชิญ คัดลอกเนื้อหาหรือจะเอาลิงก์อย่างเดียวก็ได้ แล้วก็แชร์ แล้วก็เมื่อมีคนสมัครสมาชิกผ่านเรา เขาก็จะนับนะ อันนี้คือช่องของคนไทยอยู่นะครับ โมโต้โฟกัสหรือเปล่าอันนี้รู้สึกรู้สึกนะ ตรงนี้นะครับ ก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะ ก็เขาเชิญไป สามร้อยเก้าสิบสาม คนตรงนี้ แล้วก็อันดับสองนะครับ ก็คนไทยเหมือนกัน อันดับสามก็คนไทยเหมือนกันตรงนี้นะครับ ก็ดูอันดับได้นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า นะครับ อันดับสี่ของเรานะ อันดับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ก็ดูได้ตรงนี้นะครับ ก็คืออันดับนะ แล้วก็คะแนนที่จะได้รับนั่นเองนะ วิธีการเชิญก็ไปทำคอนเทนต์หรือจะไปโพสต์ตามกลุ่มหาเงินออนไลน์ ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เราเลยตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็เมื่อมีคะแนนจนครบในส่วนการถอนเงินขั้นต่ำก็สามารถที่จะกดถอนเงินได้ตรงนี้ อันนี้ประวัติการรับชมวิดีโอของเรานะ ก็มารับชมต่อกันได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือการแจ้งเตือนว่ามีข้อความเข้ามาว่าเราทำการถอนเงินสำเร็จเมื่อ สิบสาม วันที่ผ่านมานะครับ โอเคทุกคนนะครับก็วิดีโอนี้นะครับก็มาแนะนำในส่วนของอ่าแล้วก็มาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการดูละครสั้นได้เงินนะครับ ได้เงินจริงด้วยนะ ก็วิดีโอนี้ถ้าหากว่าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ